ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่า จะมาทำคลิปหาไข่เซอร์ไพรส์ค่ะ ที่บ้านร้างนั่นเองนะคะ ในป่าบ้านร้างกันเลย โอ้โห ดูสิ ไหนไหนบ้านร้างอยู่หลังไหนเด็กๆลองชี้สิ โอ้ข้างในเลย
ที่มีทั้ง
หญ้าขึ้นรกเลยใช่ไหมคะ
ที่มีทั้งจระเข้
เฮ้ย
ปอม
โอ้โห ทำไมสัตว์มีพิษเยอะขนาดนั้น โอเคค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะทำภารกิจหาไข่เซอร์ไพรส์ของเราหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
แต่ว่า รอบตัวของเรานะคะ มีแต่ป่า เฮ้ย เราอยู่กลางป่าใช่ไหมคะเด็กๆ ระวังด้วยนะ เราอาจจะไม่เจอไข่เซอร์ไพรส์ก็ได้ เราอาจจะเจอของแปลกๆนะคะพี่เบลล่า ค่อยๆเดินนะคะ ดูสองข้างทางดูสิ หญ้าเยอะมาก เดี๋ยวก่อนพี่ไบเบิ้ล โอ้โห ดูข้างนั้นสิ อุ้ยมีแม่น้ำด้วยอะระวังตกนะคะเด็กๆ เดินมาดีๆ เดินมาดีๆ อะไรคะ เฮ้ย เราเจอแล้วเหรอ เฮ้ย กลางป่า มีมาม่าครับ โอ้ย โอเค โอเคค่ะ มีมาม่าด้วยอะโอ้โห หลงป่าไม่อดตายค่ะ มา เอามาให้มามิ เดี๋ยวมามิเก็บเอง เด็กๆต้องเดินด้วยความระวังแล้วก็เบาๆนะคะ โอ้โห ป่านี่รกมาก ระวังสัตว์มีพิษด้วยนะคะ อุ้ย ต้นกล้วยก็เยอะ เด็กๆ เจออะไรบ้างไหมอะ พี่ไบเบิ้ล เจออะไรเข้า ขนมอีกแล้ว โอ้โห ในป่าเนี้ย ป่าอะไรเนี่ย ออกลูกเป็นขนมเล รสโนริสาหร่าย เอามา เอามา เอามาฝากมามีไว้ก่อน โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราหาทางออกไปด้วยเลยนะคะ เด็กๆ อุ้ย ทางก็ลำบากมากเลยอะ
นี่ค่ะ
ระวังตกน้ำข้างล่าง หนูเจออะไร
นั่นค่ะไข่ไฟ
ไข่เซอร์ไพรส์ เฮ้ย อยู่บนต้นกล้วยเลยอะค่ะ มีก็เห็นตรงนั้น เร็ว รีบไปจับมาค่ะ เอามาฝากมีไว้ก่อน อุ้ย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 อะไรคะ พี่เบล เราเดินมาถึงครึ่งป่าแล้วนะคะ โอ้โห อย่างกับป่าอเมซอนค่ะ เจออะไรอีกแล้วอะ เฮ้ย
เฮ้ยตุ้ยนี่มือผี
เฮ้ยนี่มันมือของปลอมใช่ไหมคะพี่ไบเบิ้ล
ใช่ครับ
โอ้โหใครเอามาวางไว้กลางป่าเนี่ย
อาจจะเอาไว้เพื่อแกล้งหรือขู่สัตว์ก็ได้ครับ
โอ้ทิ้งทิ้งไปลูกไปเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราเอาทิ้งกลางป่าไม่ได้ เอามาให้มามีนี่เดี๋ยวมามีเอาไปทิ้งถังขยะเองมาไป ใกล้จะค่ำจะมืดแล้วลูกดูสินะพระจันทร์พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว เราหารีบหาทางออกไปกันลูกไป ใกล้อันนี้ใกล้หรือยังเนี่ยใกล้จะถึงทางออกแล้วยังเนี่ย
เพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ
ฮะ
ผมเจอ
เจออีกแล้วขนมอยู่บนต้นกล้วยโอ้โห เราติดอยู่กลางป่าเที่ยวนี้นะคะเด็กๆเราได้ขนมเยอะเลยอะใครนะ เป็นคนปลูกต้นกล้วยไว้เนี่ยออกลูกนี่เป็นขนมเป็นของกินเยอะเลยอะ
เพื่อนๆคะน้องเห็น ขอน้องเห็นที่แปะลิ้นมินเนี่ยนค่ะ
ฮะเห็นอะไรอีกยังไม่หมดกันอีกเหรอเนี่ย โอ้โห น้องเจอขนมแปะลิ้น
มินเนี่ยน
โอเคมินเนี่ยนด้วยแปะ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 
แถมมีนี่ด้วยค่ะมามีคะพวกเราเจอขนมอยู่ใน ถัง
เฮ้ย ในถังน้ำเด็กๆเอาขึ้นมาได้ไหมระวังนะลูก ระวังตกน้ำตกท่า พี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่าหมีเจอทางออกจากป่าแห่งนี้แล้วนี่ค่ะประตูทางออก
เพื่อนๆครับ ผมเจอไข่เซอร์ไพรส์สีม่วง
ฮะ โอ้โหเจอไข่เซอร์ไพรส์อีกแล้วมามามาก่อนจะกลับบ้านเราเก็บไข่เซอร์ไพรส์กัน ไปตอนเนี้ยเราไปแกะขนมกับแกะไข่เซอร์ไพรส์ในบ้านเรากันเถอะค่ะเด็กๆไปเร็วๆมืดแล้วยุงก็กัดด้วยไปเข้าไปในบ้านเลย โอ้โหตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันขนมที่เราได้จากในป่าของเรานะคะป่าค่ะ
ยังไม่มีใครกินได้
โอ้ขนมเยอะแยะมากมายเลยค่ะโอ้โห มีแม้กระทั่งมาม่าเลยอะค่ะเด็กๆและที่สำคัญมีไข่เซอร์ไพร
ที่แปะลิ้น
ส์ โอ้โหไข่เซอร์ไพรส์สองใบเลย แล้ว
ที่แปะลิ้น
เจอขนมด้วยที่แปะลิ้นโอ้โหมีไม่เคยกินเลยนะขนมเนี้ยแต่ว่าเรามาแกะไข่เซอร์ไพรส์กันก่อนค่ะเด็กๆให้แกะคนละใบใครจะแกะใบไหน
แกะใบนี้ค่ะ
อ่าให้พี่ไบเบิ้ลแกะก่อนพี่ไบเบิ้ลแกะสิเฮ้ย ค่อยๆไข่แตกเหรอ ไข่แตกจริงด้วย แล้วข้างในไข่เป็นอะไร
ไดโนเสาร์
โอ้โห ลูกไดโนเสาร์หรือเปล่า ทำไมตัวเล็กจัง ว้าว เราเจอไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรคะพี่ไบเบิ้ล สายพันธุ์สีขาวอะ เหมือนไทแรนโนซอรัสหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ มันคืออินโดมินัสเร็กครับ
โอ้โห มันกินเนื้อใช่ไหมเนี่ย
ครับมันสามารถพรางตัวได้ในใบไม้ครับ
โอ้ย พรางตัวเก่งด้วย แล้วอีที่มีแผงตรงคอนี่ล่ะคะเนี่ย รู้จักไหมเนี่ย
อันนี้ไม่รู้จักแต่รู้จักจุดอ่อนของมันก็คือ เวลามันแผ่แผงออกมาเราต้องจุดไฟจากนั้น มันก็จะถอยออกไปถอยออกไปครับ
อ๋อมันกลัวไฟใช่ไหมคะ
กลัวไฟสีแดง
แล้วน้องเบลล่าล่ะคะ เหลือไข่เซอร์ไพรส์อีกหนึ่งฟอง เปิดมาเลยค่ะ อยากรู้แล้วว่าข้างในเป็นอะไร จะเป็นไดโนเสาร์อีกไหม เฮ้ย ไม่ได้เป็นไดโนเสาร์แล้วคืออะไร
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย ไหนขอดูหน่อย
มันมีซอสแถมด้วยค่ะ
ทำไมเฟรนช์ฟรายหน้าตาแปลกๆจังเลยคะเด็ก
มันคือขนม
ๆ มันคือขนมลองแกะดูสิ
แถมมีซอสแถมมาด้วยจ้า
โอ้เดี๋ยวแกะซอสแกะซอสเลย ไหน
ยังกับมัสเมโล่เลยอะค่ะ
เฮ้ย มันเป็นนิ่มๆ แล้วก็มีรสชาติหอม นิ่มๆ แล้วก็ยืดๆ ไหนน้องดึงสิ ว้าว มันคือ มาร์ชเมลโล่นั่นเอง แล้วก็คือจิ้มซอสอะไรคะ ซอสสตรอเบอรี่
ซอส
อ่า พี่ไบเบิ้ลชิมเลย เอาให้พี่เบิ้ลชิมก่อน อ่าฮะ รสชาติเป็นยังไง หอมซอสสตรอเบอรี่เลยใช่ไหม
ต้องแบบนี้ ยกนิ้วโป้งให้เลยครับ
และขนมที่ไบเบิ้ลเบลล่ากินนะคะ ก็เป็นขนมมัชเมลโล่เฟรนช์ฟรายซองนี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจก็ไปหาซื้อมาทานได้เลยค่ะ มีซอสสตรอเบอรี่นะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนทานแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยว่าอร่อยหรือเปล่า
นี่ค่ะ ดูนี
กินเลย
่
โอ้โห แล้วเหลือขนมอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือขนม
แปะลิ้น
หรือทั้งแทททูนั่นเองค่ะ จากสวีทชีสนั่นเองนะคะ โอ้โห เป็นขนมแปะลิ้น ขนมกระดาษแปะลิ้นนั่นเอง ไหนลองเอาออกมาดูซิว่ามันมีกี่สีคะพี่เบลล่า
สองสี
เอาออกมาค่อยๆนะ โอ้ เอามาหมดเลยค่ะ ว้าว เป็นลายมินเนี่ยนนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะมีลายอะไรบ้าง ขอดูหน่อย
มินเนียน
มีมินเนี่ยน
หนึ่งตาสองตาสองตา
ใช่ แล้วอะไรอีก โอ้โห มินเนี่ยนทั้งนั้นเลย ว้าย
มามี
มันเป็นแบบนี้นี่เอง เป็นวงกลมใคร ใครจะทดลองก่อน พี่ไบเบิ้ล ทดลองลายนี้ เอาแปะที่ลิ้นดู แปะเลย เดี๋ยวให้น้องเบลล่านะคะ เลือกมาหนึ่งลาย พี่ไบเบิ้ลแปะค้างไว้นะครับ เบลล่าได้หรือยัง
น้อง
มีลายเยอะแยะเลยค่ะนี่
นะคะ ไปกินได้
รอก่อนรอก่อน โอ้โหน้องเลือกลายอะไร
น้องอยากได้อันนี้ค่ะ
น้องเลือกลายนี้แกะมาเลย พี่ไบเบิ้ล แล้วขนมมันละลายไหมแลบลิ้นออกมาสิ
ฮะฮะ
อ่ะเราเอาออกมาสิคะ โอ้โห แลบลิ้นออกมา โอ้ ลายชัดมากค่ะ เป็นลายมินเนี่ยนนั่นเองนะคะ
เพื่อนๆครับสำหรับกระดาษนี้มันคือขนมกระดาษครับ
ใช่ กินไปเลยเข้าปาก เน่ กินได้เลย อ่ะ ต่อไปน้อง เอาลายอะไรคะ โอ้โห ลายมินเนี่ยนใส่แว่นตา แลบลิ้นออกมายาวๆ แปะเข้าไป
น้องเอียงครับน้องไป
โอ้โห ไม่เป็นไร แปะเข้าไปนะคะ เดี๋ยวรอ โห
เพื่อนๆครับ
นี่ค่ะ มีหลากหลายลายเลยค่ะ แกะออกมาได้เลยเนี่ย
เพื่อนๆครับส่วนผมจะกินรสกล้วยเพราะผมชอบกล้วย
หืม โอเค พี่ไบเบิ้ลจะเอาอีกลายหนึ่งเหรออะไรพี่เบิ้ลแลบลิ้นมาสิ หายหรือยัง โอ้โห ไม่หายนะ มันเป็นลายเยอะมาก พี่เบลล่า แลบลิ้นนะยาวๆ แลบลิ้นมา ออกมายาวๆ โอ้โห เดี๋ยวมีจะแกะนะคะ แลบลิ้นออกมานะคะ หนึ่ง สอง แลบลิ้นออกมาก่อน ว้าว แลบลิ้นออกมา โอ้โห
นายขอดูหน่อยตุ้ย
ชัดมากเล
โอ้ชัดมาก
ย
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลเลยค่ะ เอาขอแลบลิ้นออกมาไหม ลายไหน โอ้โห นี่ค่ะ ลายตรงปกเลยนะคะเพื่อนๆนี
เพื่อนๆจะ
่
ได้เวลากินกล้วยเป็นอาหารเช้าแล้วครับ
โอ้โห ลายมันจะปนกันไหมคะพี่พี่ไบเบิ้ล
ป่นครับ
ไหนลองแลบลิ้นดิ เออ ลายเก่ายังไม่หายเลย
ติดแล้วครับ
กินเลยติดเลย โอ้โห แล้วเขามีหลากหลายลายให้เลือกมากเลยนะคะเพื่อนๆ ในหนึ่งซองห้าสิบแปดบาท มีทั้งหมดกี่ใบคะ ประมาณหกใบเลยค่ะ
มีน้องอยากเอาอันนี้
ไหนพี่เบลเอาเลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้พี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่ากินไปหลายลายมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไหนแลบลิ้นมาอีกทีสิ โอ้โห ลายไม่เห็นแล้วเธอลายพี่เบิ้ลสิ
เพื่อนๆดูนะครับ ผมติดกันสามครั้งครับและ
โอ้โห ลายไม่เห็นแล้วลายปนกันแล้วค่ะเพื่อนๆแล้ว
นี่ค่ะดูนี่มันกินง่ายด้วยนะคะ
ลายเยอะมาก และไอ้ที่เหลือๆนี่สามารถกินได้ โอ้โห
เอาไว้ค่ะขอบคุณนะเออ
กินโชว์เลย คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ขนมกระดาษ
ขอรับรองเลย
แล้วก็ติดลิ้นได้ด้ว
ขอรับรองเลยนะครับมันคือขนมกระดาษครับ
ย แล้วตอนนี้นะคะ ลายก็เหลือเยอะมากเลยที่จะให้พี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่ากินต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพียงเท่านี้ละค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไบเบิ้ลเบลล่าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วเด็กๆบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อ
บายน้องจะปิดอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วค่ะ
ย กินเลย แตะเลย
กินเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย